ลายชบาเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกมาแล้วจะประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเห็นไหมคะ ตัดมาแล้วสวยจริงๆ ลายชบาเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะคะ ลายชบานะ มาค่ะลายชบาเข้ามาใหม่นะคะ สีมาเยอะมากๆนะคะ แล้วตัดมาแล้วสวยจริงๆ ลายชบายอดนิยมตลอดนะคะ อันนี้สีเป็นสีที่เปรี้ยวใส่เอามาตัดผ้าถุงผืนนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ เห็นไหมคะผ้ากว้างสองเมตรนะ ผ้าตัวนี้สีแรกนะคะ เป็นสีม่วงเข้มนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีที่หนึ่งนะ เป็นม่วงเข้มนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทาค่ะ เทาอมเขียวนะ สีที่สองเป็นเทาอมเขียวนะคะ สีที่สามเป็นสีกรมนะคะ สีกรม สีที่สี่นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนุชนะ สีที่ห้าเป็นสีฟ้านะคะ สีที่หกเป็นสีม่วงนะคะ สีแรกเป็นม่วงเข้มนะคะ อย่าหลงนะ สีต่อไปนะคะ เป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สีต่อไปเป็นเขียวตองนะคะ เขียวตองนะ สีต่อไปเป็นฟ้าพาสเทลสวยมากเป็นสีใหม่นะ ฟ้าพาสเทลนะ ใครที่ชอบสีหวานๆนะ ตัวนี้ได้เลยกว้างสองเมตรทุกผืนนะคะ แล้วลายไม่เยอะนะ ต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูสวยมากสีนี้นะ ต่อไปเป็นสีฟ้าออกน้ำเงินนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือเรียกน้ำเงินก็ได้นะคะ น้ำเงินนะ ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนะจ๊ะ ต่อไปเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสนะ ต่อไปเป็นสีขาวปลายน้ำเงินเข้ามาแล้วนะ ใครที่หาสีนี้อยู่ สั่งด่วนเลยค่ะ ต่อไปเป็นสีครีมค่ะ สีครีมสวยมาก ใครรอสีครีมอยู่สั่งเลยค่ะ รอบนี้สีมาใหม่เยอะมากๆค่ะ ต่อไปเป็นสีฟ้าอมเขียวจ้ะ เป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะ สวยมากราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เร็วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ